จำลองชุด PPE เป็นชุดกันฝน
อืม
แล้วให้เขาอะได้ใส่แมสจริง ใส่เฟซชีลด์ แล้วออกไปยืนตากแดด คือบอกเขาว่าเนี่ยลูกเนี่ยเราแค่ทำมาห้านาทีเองรู้เลยว่ามันแบบมันอึดอัดมันทรมานขนาดไหน
อืม
แต่บุคลากรทางการแพทย์เขาใส่กันเป็นสิบชั่วโมงเลย
อืม
ใส่แล้วถอดไม่ได้
เออ
เอเดนตอนถอดหมวกไอ้หัวออกมานี่คือแบบผมเปียกหมดเลยอ่ะ
เปียกหมดเลย
มันก็กังวลตลอดอยู่แล้วแหละครับผม เอ่อ ได้รับผลกระทบจากโควิด แต่มัน ทั้งประเทศไทยและทั่วโลกเลย
ที่แม่ฮารุให้น้องทดลองใส่ชุดกันฝนอันนี้คือจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนคะที่อยากให้น้องแบบว่าได้ลองประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วว่าอยากอธิบายให้เด็กๆฟังเรื่องแบบ เอิ่ม เรื่องบุคลากรทางการแพทย์ เรื่องการที่แพทย์หน้างานหน้าสนามต้องทำงานหนักมากช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มานั่งคิดว่าเราจะอธิบายให้ลูกฟังไงดีให้มันเข้าใจง่ายแล้วลูกเข้าใจแบบเข้าใจเองจริงๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องป้อนข้อมูลให้เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออการเรียนรู้ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติเนาะแทนก็ลองให้ปฏิบัติดูอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองจำลองชุด PPE เป็นชุดกันฝน
อืม
แล้วให้เขาอะได้ใส่แมสจริง ใส่เฟซชีลด์ ใส่ชุดกันฝน แล้วออกไปยืนตากแดดอะไรเงี้ย ก็คือจำลองเหมือนเหตุการณ์บุคลากรทางการแพทย์เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ลองดูว่าเขาอยู่แค่สิบนาทีเท่านั้นเนี่ยแต่เราก็อธิบายให้ฟังว่าลูกเป็นไงใส่แล้วมันเหนื่อยไหม
อืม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 
มันร้อนไหม มันหายใจออกไหมเนี่ย เขาก็บ่นเนาะ มันก็เหนื่อย มันร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าลูกใส่เนี่ยแค่สิบนาทีนะ แต่บุคลากรทางการแพทย์เขาใส่กันเป็นสิบชั่วโมงเลยใส่แล้วถอดไม่ได้
อืม อืม
ต้องนอนทั้งอย่างนั้นเลย คือ คือ คือเขาเข้าใจมากกว่าเราอธิบายกว่าการเปิดรูปอีก
อืมอืมอืม
เพราะได้ปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบ เออ มันเป็นการเรียนรู้ที่เขาสามารถพูดเองหลังท้ายคลิปว่าแบบเขาอยากให้กำลังใจแบบอยากให้แบบหายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เขาก็บ่นว่าเขาร้อน เขาเหนื่อย เขาขอถอดได้ไหม เขาหายใจไม่ออกมันเหงื่อเออ
เหงื่อเต็มตัวแล้วอะไร คือถ้า ถ้า คือใน ในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าเรา เรา เราอยู่ด้วยเราเห็นเลยว่า มันเริ่มเป็นแบบไอน้ำอยู่ข้างในอะ
อืม
แล้ว แล้ว แล้วไอ้ชุดกันฝนที่เราซื้อมามันเป็นสีใส ๆ ใช่ไหมครับ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบ เป็น เป็นไอน้ำ แล้วก็เริ่มเป็นหยด เป็นหยด เป็นหยด อย่างงี้เลยอะ เอเดนตอนถอดหมวก ไอ้หัวออกมานี่คือแบบผมเปียกหมดเลยอะ
เปียกหมดเลยเขาก็แบบ เขาก็บ่นว่าขอถอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แต่เรา เราตั้งกฎเอาไว้ว่า สิบนาทีนะ ห้ามถอดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเขาว่าเนี่ยลูกเนี่ยเราแค่ทำมาห้านาทีเอง
อืม
เหลืออีกห้านาที
อืม
อืม
ทำมาแค่สองแปดนาทีเองเหลืออีกสองนาทีอะไรทุกอย่างมันคือการเคาน์ดาวน์หมดเลย
อา
คือเขาจะเรียนรู้เลยว่ามันแบบมันอึดอัดมันทรมานขนาดไหนเหนื่อย
อืมอืม ค่ะ
เหนื่อย ใช่คือเขารู้จักโควิดนะครับผม
มาก
แล้วเขารู้ว่ามันติดกันได้ มันเป็นเชื้อไวรัส เขารู้หมด แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพอเป็นโควิดแล้วหลังจากนั้นแล้วยังไงต่อก็รู้แค่ว่าต้องไปโรงพยาบาล
อืม อืม
คือเขารู้แค่มุมของคนที่เป็น
อื
ว่าเป็นแล้ว
ม
ทำยังไงให้ไม่เป็นคือล้างมือใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยเขารู้รู้ว่าคนเป็นแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะตายได้หรือว่ามี
อา
อืมอืม
ความเสี่ยงที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลแต่อีกมุมนึงที่เขาไม่เคยรู้เลยก็คือเรื่องแบบ
ไอ้คนที่ต้องดูแลมันเหนื่อยขนาดไหน
ต้องดูแล
ใ
อื
ค่ะ
ช่ เราก็เลยอยากให้เขารู้มุมนั้นด้วย
ม
มันก็ทำให้เขาแบบ
อืม
เออ จริง เราต้องดูแลตัวเองดี ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อย
อืม
ๆ สอนเขาไปเรื่อย ๆ ว่าแบบต้องดูแลตัวเองดี ๆไม่อย่างงั้นคนอื่นจะเหนื่อยนะ
อืม
อืม
ก็จริงๆส่วนหนึ่งนะคะเรื่องความระวังอ่ะเด็กๆอ่ะเขาพอจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่โควิดระลอกแรกเนาะก็
อืม
อืม
เป็นการปลูกฝังมาอยู่แล้วว่าโควิดละโควิดคืออะไรทำยังไงมันถึงจะแบบไม่เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ
อา ต้องไม่เอามือกันตา
เข้าปากนะล้างมือบ่อยๆออกไปข้างนอกไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่เราคุยกันอยู่แล้วแต่เราอยากให้เขาเข้าใจว่านอกจากที่แบบเราอ่ะดูแลตัวเองเพื่อตัวเราแล้วมันต้องดูแลเพื่อใครอีกอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะก็อยากจะสอนเขาเนาะแบบอธิบายคือคือก่อนก่อนที่เราจะให้เด็กไปใส่ชุดจำลอง
อืม
PPE อ่ะก็เปิดเปิดเอ่อในอินเทอร์เน็ตหารูปอะไรให้เขาดูอยู่แล้วอะไรแต่คือแบบเด็กเขาก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งอ่ะก็เลยคิดว่าปฏิบัติน่าจะดีที่สุด
อืม
อืม
เยี่ยมมากขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีดราม่าใช่ไหมเรื่องทำคลิปอะไรเงี้ยตอนนี้คือลบคลิปออกไปหมดแล้วใช่ไหมคะที่แบบอ่าโจรปล้นใช่ไหมแกล้ง
ไม่ลบครับ
อ๋อ
ไม่ได้รอ คือคือมันเป็นคลิปอธิบายไงดีอ่ะคือรายการแพงเลยค่ะรายการ
Prank
อืม
แพงเหมือนที่เราเห็นของฝรั่งที่เขาแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อันเนี้ยแกล้งกันเอง
อันนี้เราก็แกล้งกันเองซึ่งฮารุก็มานั่งคิดว่าคนแรกที่เราควรแกล้งอ่ะก็คือ
อืม
ไอ้คนคิดรายการนี้ขึ้นมา
ก็คือรัชชานนท์
เวร
เพราะว่าคิดมาแล้วก็ต้องโดนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
<chuckles>
อ
เลวร้ายมาก
แล้วก็พี่กายก็เป็นคนเขาไม่ค่อยกลัวของกินของกินกินได้หมดทุกอย่างสัตว์ก็ไม่ได้กลัวคือกลัวอะไรบ้างฮารุก็นั่งคิดกับทีมว่าของเขาก็คงต้องห่วงเรื่องแบบอันไหนจะลูกไหนจะครอบครัวใช่ไหมเรื่องแบบออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำโจรขึ้นออฟฟิศได้เนี่ยนางคงแบบคงจะตกใจช็อกน่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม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  อืมอืม แล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาล่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงไงก็ต้องมาอยู่ดีอ่ะหมายหมายถึงว่า <laughs> ถ้าเกิดจริงหรือว่าโดนแกล้งอีกรอบนึงฮารุคิดว่ายังไงสัญชาตญาณของแบบเราเราก็ต้องมาอยู่ดีอะค่ะ
คือเอางี้ ออฟฟิศของพวกเราเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านที่ถือว่าแบบปลอดภัย มันไม่ได้แบบอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเนาะ
อืม
ก็จะมียาม แล้วบ้านออฟฟิศของเราที่ซื้อเอาไว้เนี่ย มันอยู่ติดกับป้อมยาม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ ไม่ใช่อยู่ติดกับป้อม มันอยู่ติดกับที่ยามเขาจะมาแบบทุก ห้า นาที เอ่อ อันเนี้ย หนึ่ง สอง คือมีกล้องวงจร สาม คือประตูมันเป็นแบบ finger lock ทุกอัน
คือวันนั้นน่ะที่เห็นว่าโจรมันเข้าง่ายเพราะว่าเราไม่ได้ล็อก
อืม
อา
เราเตรียมไว้
คือเราไม่ได้ล็อก คือเราเตรียมเอาไว้แต่จริงๆแล้วระบบล็อกออฟฟิศมันมีเยอะมากเพราะว่าของทรัพย์สินมีค่าที่แบบพวกคอมหรือข้อมูลอะไรต่างๆที่อยู่ในออฟฟิศมันก็สำคัญ
เขาเปิดแต่กล้องวงจรเอาไว้เพื่อให้
เปิดแต่กล้อง
อ
ผมเห็น
เปิดแต่กล้อืงเลยระบบสัญญาณเตือนภัยขโมยทุกอย่างคือเรา
ม
ใช่
ปิดหมดเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะคือในออฟฟิศเรามันมีระบบการล็อกอะไรอยู่แล้วแต่ถ้า
อีกอย่างหนึ่งคือโดยส่วนมากแล้วที่ออฟฟิศเนี้ยจะมีคนอยู่เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะบาง บางทีก็จะเป็นแบบ เอ่อ พนักงานตัดต่อ เพราะว่าเขาจะเข้าแบบบางคนคือเข้าดึก แบบมัน มันวนกันน่ะครับผม
อืมอืมอืม
บางทีแบบน้อง ๆ ครีเอทิฟก็จะอยู่กันทั้งคืนอยู่แล้ว
อืม
ส่วนมากแล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่ในออฟฟิศไม่มีใครเลย ยกเว้นว่าเราจะไปต่างจังหวัดกัน ซึ่งตอนนี้ก็
ไปไม่ได้
impossible อยู่แล้ว
โอเค
อืม
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเคลียร์เนาะดามงดราม่าแล้วก็อะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับเคลียร์ครับไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่กาย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
พี่ฮารุค่ะ
มากครับ
ะ